สวัสดีครับ ผมเป็นทายาทสายตรงชั้นเหลนแห่งราชสกุล Sridadech และราชสกุล ณ จำปาศักดิ์ ในเสด็จเจ้าบุญอุ้ม ณ จำปาศักดิ์ ผมยินดีขอนำเสนอเรื่องการสร้างอัตลักษณ์ใหม่แห่งราชวงศ์จำปาศักดิ์เพื่อความมั่นคง และความยั่งยืนของราชวงศ์ลาวร่มขาว ในฐานะเป็นผู้นำทางจิตวิญญาณแห่งพระนิพพานเจดีย์ พระเจดีย์อันคงที่และสูงสุด ซึ่งไม่มีวันพังทลายล่มสลายเป็นหนึ่งเดียวกับพระบิดาเจ้า ตามจิตตารมณ์แห่งพระเยซูคริสต์ ความเชื่อในพระเจ้าสูงสุดเพียงองค์เดียว ในหลักการปกครองของประเทศอินโดนีเซีย เป็นสภาวธรรมเป็นความจริงที่มีลักษณะไม่เกิดไม่แก่ไม่เจ็บไม่ตาย ไม่เปลี่ยนแปลงมีอยู่และคงอยู่ตลอดไป ถึงใครจะรู้จัก และไม่รู้จักนิพพาน นิพพานก็มีอยู่ ถึงใครจะบรรลุหรือไม่บรรลุถึงนิพพาน นิพพานก็มีอยู่และคงอยู่ตลอดไป รวมทั้งสาระน่ารู้ต่างๆ เกี่ยวกับราชวงศ์พลัดถิ่น รอบโลก ผมขอฝากท่านผู้ชมทั้งหลายช่วยกันกดไลค์กดติดตามกดแชร์ พร้อมสนับสนุน และให้กำลังใจในทุกช่องทางสื่อสารของผมและครอบครัวของผมขอบพระคุณมากครับ